นี่ เธอไม่รู้เหรอว่าพวกเราสามคนเป็นใคร
เป็นใครอะคะ
หนึ่งสองสามพวกเราแก๊งนางฟ้า
อย่างเธอเนี่ยนะ ตัวก็เตี้ย ขาก็สั้น มันจะเล่นเซิร์ฟสเก็ตอีก เอามันนี่
เฮ้ยเอ้ยไม่ได้นะแม่หนูเพิ่งซื้อมาให้มา
บอกให้เอามาไง
เฮ้ยเอาของหนูมานะ แม่ หนูไม่อยากอยู่โรงเรียนนี้แล้วอ่ะหนูไม่มีความสุขเลยอ่ะสังคมที่นี่ไม่ดีเลยหนูโดนแต่แกล้งอ่ะ
สำหรับเพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟน กดติดตามพวกเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะคะ แล้วอย่าลืม
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ
ดูนี่สิ
ไหนอะเออใช่
สวยมากเลยเนาะ นี่ หยุดก่อน กลับมานี่สิ เป็นเด็กใหม่เหรอ ไม่เคยเห็นหน้าเลย
เออใช่ค่ะเป็นเด็กใหม่เพิ่งมาปีนี้
แล้วนี่เธอรู้จักพวกเราหรือไง ถึงเดินผ่านไปทำความเคารพแบบนั้นอะ
ใช่
เออแล้ว
ใช่
เป็นใครอะคะ
นี่ เธอไม่รู้เหรอว่าพวกเราสามคนเป็นใคร หนึ่งสองสามพวกเราแก๊งนางฟ้า ทีนี้ก็รู้แล้วใช่ไหม รู้แล้วก็ทำความเคารพสิ
ใช่ มัวยืนทำอะไรอยู่ล่ะ
ฮะดีมาก ดีแหละที่รู้ เอ้า แล้วยืนนิ่งอยู่ทำไมล่ะ ไปไหนก็ไปสิ
อย่าเพิ่ง
เฮ้ยเอามานี่นะแว่นหนูแว่นหนูไม่เอามา
ไปเรียนไป ดูสิ วิ่งร้องห่างไปนู่นแล้ว
ใช่ ไหนดูดิ ใส่แว่นอะไรเนี่ย ดูดิ เลนหนาตึบเลย
เออ ใช่ตลกอ่ะ
เฮ้ยไปแกล้งน้องเขาทำไมอ่ะน้องยังเป็นเด็กอยู่นะ
โอ
โอ้ยอะไรอ้อกจะสนุกเนาะ
ย เออ ใช่
ไหนลองใส่ดิเนี่ย โอ้ อะไรอ่ะ
อุ๊ยฉ่ำมากเลยอยากใส่
เอาไปเร็วไปเลยไปเลย
พูดอะไร
อ่ะ แว่นเธอ
อะไรหรอ
แว่นเธอไง
อุ๊ย ขอบคุณนะ
งั้นเราไปก่อนนะ
อ้าว ไปแล้วอ่ะ ไปไหนแล้วอ่ะ
นี่เยเตี้ยทำไรอยู่อ่ะ
ใช
เฮ้ย
่
กินขนมอยู่เหรอ เอามากินมั่งดิ
เฮ้ย นี่ขนมที่เราชอบนี่นา
โอ้
ขอบคุณนะที่ซื้อมาให้อ่ะ
ใช่จริง อืมเฮ้ยหยุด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 ออกไปเลย
โอ๊ยอะไรเนี่ย
ไม่
เฮ้ย
อืมอร่อยเนาะ
มันจะไม่เกินไปหน่อยเหรอ
อะไร ก็ยายเตี้ยซื้อขนมมาให้เราก็กินเองเนาะ
ใช่
อืมเหรอ
ไหนไหน
เฮ้ยนี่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 อานานี่ไป
กินไปเลยกินเลย
อุ้ยอย่างนี้แบบ โอ๊ย
โอ๊ย
ไปเลยไปไปไหนก็ไปเลยเอาไปเอาไปไป
ใช่ เกะกะ
อร่อยเนาะ
อืมค่ะ
อืม อืมยังไม่ยังไม่ยังไม่
ไหนไหนไหน
เอ้าอะไรไม่กินเหรอเนี่ยขนมฟรีเลยนะ
อืม
แต่เราว่าพวกเธอทำเกินไปหน่อยนะ
โอ้ย
โอ้ย
ไม่เห็นบ่งเกินไปอะไร
เออ อืม เนี่ยอาจารย์คาบที่แล้วขี้บ่นมากเลยเนาะ
เออใช่จะบ่นอะไรนักหนาก็ไม่รู้
บ่น เมื่อวานก็บ่นวันนี้ก็บ่น
ใช
เอ่อ นี่เยเตี้ย
นี่ หยุดก่อน
ไปไหนอ่ะ
เออมีอะไรเหรอคะพอดีหนูต้องรีบไปเข้าห้องเรียน
ไปได้ที่ไหนล่ะ
แล้วว่าแต่แล้วนี่ถืออะไรมาเนี่ยคะ
เซิร์ฟสเก็ตค่ะแม่หนูเพิ่งซื้อมาให้ใหม่
ฮะอย่างเธอเนี่ยนะตัวก็เตี้ยขาก็สั้นมันจะเล่นเซิร์ฟสเก็ตอีก เอามันนี่
เฮ้ยโอ๊ยไม่ได้นะแม่หนูเพิ่งซื้อมาให้ใหม่
บอกให้เอามาไง
ไม่เอา
โอ๊ย
เฮ้ยเอาของหนูมานะ
อย่างเธอนี่นะเตี้ยก็เตี้ยจะไม่ได้เล่นยังไง
เอาของหนูมา
ฮะไปกันดีกว่าได้เซิร์ฟสเก็ตอันใหม่มาด้วยไปเล่นกัน
เอาของหนูมานะ
ดีเจ ทำอะไรไปเร็วไปเถอะเล่นเซิร์ฟสเก็ตกัน
เออ
แม่ หนูไม่อยากอยู่โรงเรียนนี้แล้วอ่ะ หนูไม่มีความสุขเลยอ่ะ สังคมที่นี่ไม่ดีเลย หนูโดนแต่แกล้งอ่ะ
อืมขนม อ่ะ แว่นเธอ
อะไรหรอ
อ่ะแว่นเธอไง
อุ๊ย ขอบคุณนะ
งั้นเราไปก่อนนะ <sighs> หิวแล้วสิ ขอโทษแทนเพื่อนพี่ด้วยนะ
อืมทำไมพี่ดีกับหนูจังอะคะ พี่อยู่แก๊งนางฟ้าไม่ใช่หรอ
อืม ไม่ต้องไปสนใจหรอก มาเดี๋ยวพี่แกะให้ นี่อ่ะ อร่อยไหม
อืม แล้วเพื่อนเพื่อนของพี่เขาจะไม่ว่าพี่เหรอคะ ที่มาคอยช่วยหนูแบบเนี้ย
ก็พี่อ่ะก็เคยโดนแกล้งของเราเนี่ยแหละ พี่ก็เลยอยากมาช่วยเราไง
แล้วหนูต้องทำยังไงเหรอคะ ถึงหนูจะไม่โดนแกล้งแบบเนี้ย
ไม่เห็นยากเลย เราก็แค่อยากทำตัวให้เขาแกล้งเราได้ง่ายๆไง
เราต้องทำยังไงอะคะ
เราแค่ต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วก็แสดงให้เขาเห็นเราไม่ใช่คนอ่อนแออีกต่อไป
อืม แล้วแค่เล่นเซิร์ฟสเก็ตมันจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เหรอคะ อืมแล้วหนูจะทำได้เหรอ
อืม เชื่อพี่เถอะนะมั่นใจตัวเองหน่อยปะลองดู เอาว่าไม่ต้องผ่านหนึ่งสองสามฮึบ ไปเร็วไปเร็วตามพี่มา
โอ๊ยโอ๊ยพี่หนูเหนื่อยแล้วอ่ะ
เฮ้ย ไม่ได้เราต้องสู้เราจะยอมแพ้ตรงนี้ไม่ได้เราอยากเป็นไอ้ขี้แพ้ตลอดไปเลยเหรอ
แต่หนูเหนื่อยแล้ว
สู้หน่อยนิดเดียวมามามา เร็วมา สู้ เฮ้ยทำได้แล้ว หรือว่า พี่ว่าเราพร้อมแล้ว
นี่นาย
ฉันรู้นะว่านายทำอะไรมา
ใช่ไอคิดว่าไม่เห็นนะ
อะไรไม่มีอะไรซะหน่อย
นายทำตัวเป็นพ่อพระแรงหนาเป็นคนดีนักหรือไง
เออหรือว่าทรยศแก๊งนางฟ้าของเรา
เฮ้ยเข้าใจผิดแล้วก็บอกแล้วไงว่าไม่ได้มีอะไร
ระวังตัวไว้เถอะคนทรยศอย่างนายอ่ะ
ถ้านายเทรเตี้ยนั่นอยู่อ่ะสักวันคนที่โดนแกล้งต่อไปจะเป็นนาย
ระวัง นี่ฉันว่าฉันนะเล่นท่าใหม่ได้แหละ
จริงอ่ะ
จริง
เออนี่ก็เล่นได้นะแต่ว่า ต้องฝึกเพิ่มอีกนิดนึงอ่ะถึงจะแม่นแล้วแกอ่ะ
ก็พอเล่นได้นะ เล่นได้อยู่
นี่ฉันจะบอกให้นะฉันไปฝึกท่าใหม่มาเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเลย
จริงป่ะไหน่ทำได้ไหมท่าอะไรท่าอะไรอ่ะ
ใช เออมาเรียกท่าอะไรนะ
โอ้โห โอ้โห เฮ้ยทำได้ไงอ่ะ
ฉันมีเพียงอมยิ้ม หู มอบให้เธอ เป็นสัญญาแทนใจ อยากให้เรา ลองมาคบกัน เพียงแค่เธอเปิดใจ